ถึงขั้นยิ้มแหงบอยปกรณ์เจอแม่พูดแบบนี้ต่อหน้าสื่อ มีโอกาสได้ออกงานกับคุณแม่ทั้งทีหนุ่มบอยปกรณ์ก็ไม่วายโดนคุณแม่มาสัมภาษณ์คู่กับลูกชาย บอกเลยว่างานนี้บอยปกรณ์มียิ้มแห้ง ถึงกับคิดหนักเมื่อคุณแม่ตอบคำถามถึงเรื่องแต่งงานกับสื่อเรื่องชีวิตคู่ของลูกชายว่า แม่เฟย์เขาก็น่ารักเรื่องแต่งงานของบอยเราไม่ได้กดดันเลิกถามแล้ว มันเป็นความสุขอีกอย่างคืออยากมีหลานทุกวันนี้สุขใจอยู่แล้วแต่จะสุขใจกว่านี้ถ้ามีหลาน ต้องให้เขาพร้อมทั้งสองคนเรื่องห่วงลูกชายไม่ห่วงแล้วอยากให้มีแฟนทุกคนแต่เพื่อนชอบบอกว่า อย่าเพิ่งให้ลูกแต่งเก็บไว้ก่อนนานๆเราก็บอกว่าเก็บไว้ทำไม ตนชอบแซวหน่องว่าแอบคุยกับใครหรือเปล่าแต่ก็ถูกแซงไปล่ะ บอยเงินที่ให้เฟย์เป็นม้วนๆคือเราอยากให้อะไรที่เขาได้ใช้ก็นั่งทำเองคราวก่อนแบงค์ห้าร้อย รอบนี้ต้องมีแบงค์พันบ้างรอบนี้หาซองไม่ทันเลยทำเป็นม้วนแต่มูลค่าเท่าครั้งก่อน ยืนยันว่าไม่ได้เปย์แค่ให้เป็นกำลังใจเรื่องแม่อยากมีหลานเรารู้นานแล้วว่าแม่อยากมี ทีแรกกะว่าให้หน่องเป็นตัวแทนแต่ก็ไม่ได้แล้ว